บันนี่เกิดเรื่องแล้ว
เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย
ฉันเองชายเกิลไงบันนี่
เอ้ยมีอะไรชายเกิลฉันจะไปช้อปปิ้ง
โอ้ยเธออย่าเพิ่งช้อปปิ้งตอนนี้มีเรื่องใหญ่มากเลย
โอ้โหเรื่องใหญ่ขนาดไหนเนี่ยว่าแต่เธอเนื้อตัวสะบักสะบอมเลยไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออเนื้อตัวฉันสะบักสะบอมเลยเหรอ
ใช่ดูสิโอ้ย
ว่าแต่บันนี่มาฟังเรื่องใหญ่ของฉันก่อน
ใหญ่แค่ไหนอะ
ใหญ่มากเลยมันเป็นเรื่อง
ใหญ่เท่าลูกแตงโมเปล่า
โหยแตงโมนั่นเล็กไปไม่เรียกว่าใหญ่เลยอะ
โอ้ยมีอะไรใหญ่กว่าแตงโมอ่ะ
ใหญ่เท่าลูกโลกเลย
โว้วโลกนี้เนี่ยเหรอ
ใช่
มีอะไรว่ามา
เป็นเรื่องของเจ้าหมีบันนี่
เจ้าหมีเจ้าหมีหมีไหนอ่ะ
ใช่ เจ้าหมีโมโนคุมะไงเธอไม่สังเกตเหรอว่าช่วงนี้เจ้าหมีหายไปอะ
เฮ้ยจริงด้วยเจ้าหมีหายไปเอ้ยเออหายไปนานแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่บันนี่เธอจำได้หรือเปล่าวันก่อนที่เราเคยเล่นเกมแล้วหลุดเข้าไปในเกมอะ
จำได้
หุยฉันเจอเจ้าหมีล่าสุดอ่ะก็ตอนที่กำลังเล่นเกมอยู่แล้วเจ้าหมีก็ไม่ออกมาอีกเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ยงั้นเราต้องไปช่วยเจ้าหมีกัน
ใช่ใช่ใช่ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าหมีหลุดเข้าไปในเกมแบบตอนนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้นะอย่างนั้นเราต้องไปตรวจสอบโลกในเกมแล้วว่าเจ้าหมียังอยู่ในเกมหรือเปล่าเราจะได้ช่วยออกมา
ใช่ว่าแต่เธอมีคอมไหมอ่ะคอมบ้านฉันไม่มีอ่ะ
คอมอยู่ที่โรงแรมอ่ะ
เฮ้ยงั้นรีบไปโรงแรมกันเถอะบันนี่
ได้เลยชายเกิลเข็นมาว้า
บันนี่รถเธออย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เอ๊ะฉันว่าวิ่งไวกว่าชายเกิลไปแล้ว
หูยบันนี่
รีบออกมาสิ รีบออกมาเร็วโอ้ช้าจัง
หูยเธอรออะไรบันนี่
โอ้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องชายเกิลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอกินน้ำอึกหนึ่ง น้ำมายังน้ำมายังมาแล้วโอเค
เฮ้ยมาแล้ว
โอเคไปกันชายเกิล
เฮ้ยพร้อมมากเลยตอนเนี้ย
นี่ห้องฉันโอ้ยกำลังเปิด YouTube ดูอยู่พอดีเลยนี่เขารีวิว เอ็ม อาร์ อี อาหารถ้าอย่างนั้นเราก็กระโดดเข้าในคอมกันเลย
โอเคไปเลย
หนึ่งสองสามไป
ว้าว
โว้
โอ
โอ้โหนี่เรามาโผล่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหน้ำเย็นมากเลยชายเกิล
้ โหยนี่เราอยู่บนโอ้ยน้ำตกโอ้ยนี่อยู่บนยอดเขาเลยว้า
ว้ายโอ้ยน้ำมันพัดลงไปว้า
ย
ย โอ้โหโอ้โหชายเกิลว่ายน้ำขึ้นมา โอ้โหเกือบตายแฮะ
โอ้ย โอ้ยใช่
โอ้ยเปียกหมดเลยอ่ะโอ้โห เข้ามาในเกมก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะตอนเนี้ย
ใช่
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
มันค่ายทหารอะไรปะเนี่ย
อุ้ยแต่ว่าไม่มีทหารนะอุ้ยมีหมูชายเกิลโอ้โห
โอ้ย
ก็ปิ้งหมูกินกันอยู่
โอ้ยกินก่อนไหมบันนี่
ก็ดีนะฉันว่า
เฮ้ยเติมพลังชีวิตในเกมซะหน่อย
ได้เลยกินเลยแกบมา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 โอ้ยโอ้ยไฟลวกไฟลวกยำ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 อร่อยมากเลยอ่ะ
งำโอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟโอ้ย อื
อ่าโอ้โหชายเกิลเธอกินไม้ปิ้งหมูไปด้วยเหรอ
โอ้ยเธอต่างหากละกิน
โอ้ยให้ตายเธอที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเจ้าหมีอยู่ไหนอะ
นั่นนะสิฉันว่าเราต้องหาใครสักคนเพื่อถามแล้วนะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เราจะได้รู้ว่าเจ้าหมีได้หลุดเข้ามาในเกมจริงหรือเปล่า
จริงด้วยว่าแต่แล้วเราจะถามใครอะชายเกิล
ไม่มีใครเลยอะบันนี่
นั่นนะสิ โหให้ตายเถอะถ้าไม่มีใครอย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเจ้าหมีอยู่ในเกมจริงหรือเปล่า
งั้นฉันว่าเราลองเดินไปเรื่อยๆก่อนไหมบันนี่
โอ
โอ้
ยเสียงอะไรอ่ะ
ยเสียงอะไร
หุยนี่เจ้ายักษ์ที่เราจัดการไปรอบก่อนนี่
เฮ้ย ใช่โอ้ย
ไอ้พวกเจ้ามาทำอะไรในค่ายทหารของข้าเนี่ยแอบกินหมูข้าด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยขอโทษขอโทษแต่ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงสมซานมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเจ้าเป็นบอสของเกมนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะดิแต่เกมนี้มันมีบั๊กเกิดขึ้นมันคือเจ้าเยติเจ้าเยติที่เป็นคล้ายๆกับหมีบนภูเขาน้ำแข็งอะเหรอใช่แล้วมันทำการปฏิวัติร่วมกับฟรอเซนซอมบี้ของไมน์คราฟฉันก็เลยต้องสมสารมาอยู่ค่ายทหารแห่งนี้โอ้โหน่าสงสารจริงๆเลยว่าแต่ถ้าเราช่วยเจ้าเจ้าจะเป็นคนดีขึ้นปะโอ้ยข้าเป็นคนดีมานานอยู่แล้วแน่ใจนะเจ้าเป็นถึงบอสในเกมนี้เลยนะ
รอบที่แล้วเจ้ายังจัดการเราอยู่เลยอะ
นั่นนะสิก็รอบที่แล้วเกมมันเขียนให้ข้าจัดการผู้เล่นนี่เออก็ถูกของเขานะชายเกิล
เออก็ใช่แต่ตอนนี้มันติดบั๊กเพราะฉะนั้นเธอต้องช่วยเราแล้วแหละ
ไอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกเจ้าจัดการเองโอ้ยดีเลย
อุ้ยเฮ้ยนี่
แต่ว่าแต่เจ้าเห็นเจ้าหมีบ้างไหมรอบที่แล้วเนี่ยเจ้าหมีเหรอ
ใช่เจ้าหมีตัวอ้วนๆกลมๆอ่ะจำได้หรือเปล่า
อ๋อจำได้เหมือนข้าจะเห็นมันอยู่ในปราสาท
เฮ้ย
โอ้ยมันอยู่ในปราสาทชายเกิล
ปราสาทเหรอเฮ้ยแล้วเราจะไปที่ปราสาทยังไงอะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเจ้าเนี่ยต้องตามข้ามานะโอ้ย
โอเคได้เลย
ได้เลยว่าแต่เจ้าจะนำให้ใช่ไหมใช่เดี๋ยวข้าจะนำให้งั้นตามข้ามาชายเกิลบันนี่
ไปไปบันนี่ตามมาเร็ว
โอเคชายเกิลตามแล้วโอ้โหรอด้วยชายเกิลชายเกิลรอด้วย
โอ้ยเร็วเร็วโอ้ย
โอ้ย ถึงแล้วบันนี่กับชายเกิลจริงๆปราสาทนี้เป็นปราสาทของข้าแต่ข้าโดนเจ้าฟรอเซนซอมบี้กับเจ้าเยติยึดครองไปอ่ะ
อุ้ยงั้นแสดงว่าเจ้าหมีก็ต้องอยู่ในนี้เหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว โอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปช่วยเจ้าหมีนะชายเกิล
อุ้ย ใช่ใช่ใช่เลยบันนี่
โอ้โห ทำไงดีว่าแต่นี่พี่ยักษ์พี่ยักษ์จะช่วยเราจัดการนะแน่นอนอยู่แล้วข้าจะช่วยเจ้าจัดการเอง
เอ้ยเย่เย่เย่
ถ้างั้นเริ่มกันเลยไหมแต่ก่อนอื่นเราไปแอบดูกองทหารฟรอเซนซอมบี้กันก่อน
โอเคเลยพี่ยักษ์ โอ
นั่นไงพวก้เจ้าเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พวกกองทหารฟรอซินซอมบี้ที่เป็นไมค์ครับนะมันเดินกันยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยใช่ก็ว่าแต่เราจะทำยังไงกัน
นี่เราจะลอบเข้าไปยังไงให้มันเห็นน่ะ
ไม่ต้องลอบเข้าไปเข้าไปจังๆเลยประจันหน้ามันเลยว้า
โอ้ยถ้ามีพี่ยักษ์อยู่ฉันก็ไม่ห่วงอะไรแล้ว
นั่นนะสิงั้นก็ฝากพี่ยักษ์บุกด้วยนะจัดการเลยพี่ยักษ์ได้เลยถ้างั้นข้าไปแล้วนะ
เอ้ย โอ้ยพี่ยักษ์เข้าผิดฝั่งประตู
ว้า พี่ยักษ์เข้าผิดฝั่งพี่ยักษ์
ประตูอยู่ตรงนี้
พี่ยักษ์อ้าวขอโทษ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 โอเค ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคผิดฝั่งรู้สึกรุนแรงไปหน่อยไปแล้วจ้าว้า
พี่ยักษ์ โอ้พี่ยักษ์
โอ้ยพี่ยักษ์พี่ยักษ์ติดประตู
โอ้ยพี่ยักษ์จะไหวไหมเนี่ยว้าว
โอ้ ยเอาไงอะนั่งไงอะพี่ยักษ์โอ้ยฝากด้วยใช้ก็งั้นเราฝากจัดการตรงนี้นี่โอ้โหพี่ยักษ์รอใหญ่เลย
โอ้โหย ใช่ใช่เราต้องช่วยพี่ยักษ์ด้วย
โอ้ ยโอ้ยพี่ยักษ์ยิงไปแล้วโอ้โห
เอ้ย โอ้ โอ้โหยไม่ต้องถึงมือชายเกิลกับบันนี่เลยนะเนี่ย
สุดยอด ใช่ โอ้ยใช้ก็เอาปืนออกมาช่วยยิงดีกว่า
โอ้ยพี่ยักษ์ไปไหนแล้ว
นี่แน่
อุ้ย โอ้
โอ้ยโอ้ยพี่ยักษ์ไล่ฟาดใหญ่เลยโอ้โห
ยพี่ยักษ์ไวมาก โอ้โหยสมแล้วที่เป็นบอสแห่งเกมพี่ยักษ์โอ้ยพี่ยักษ์ดำดินไปไหนแล้วอะ
ที่จริงแล้วมันน่ากลัวกว่านี้อีกเจ้าเยติน่ะ โอ้ยพี่ยักษ์พี่ยักษ์
อุ้ย พี่ยักษ์ไปไหนอะ
ข้าอยู่ดี ว้า
โอ้ โอ้
นี่แน่โอ้โหสุดยอดมากเลยพี่ยักษ์
ย โอ้ยพี่ยักษ์โคตรเท่เลย
นี่โอ้ยโอ้ยกระโดดกระโดดพี่ยักษ์กระโดดกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
เออพี่ยักษ์บันไดมีนะ
นั่นนะดิพี่ยักษ์กระโดดหน่อยเร็ว
<laughs>
อ้ายก็กระโดดไม่รอดหมดแรงอืด อย่าวิ่งขึ้นบันไดดีกว่าโอ้ย
โอ้
นี่อุ้ย
โอ้ยโอ้
นี่ นี่เอาไม้ตี
โอ้ยเดี๋ยวใช้ก็ช่วยเดี๋ยวใช้ก็ช่วย
ไม้ตีไม้ตีโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่ยักษ์ทีเดียวตายหมดเลยอะ
โอ้โห ไหนมันหมดยังพี่ยักษ์โอ้มันยังไม่หมดหรอ
เอาข้างล่างยังมีอีกเหรอ
ยังไม่หมดเหลือข้างล่างอีกตัวสองตัวจมูกข้าดีวิ่งตามพี่ยักษ์ไป โอ้โหพี่ยักษ์กระโดดเข้าบ้านไปแล้ว
โอ้ยบันนี่หัวเธอนี่ดำเลยอะ
โอ้โหหัวดำโดนอะไรมาเนี่ย
โอ้ยฉันว่าเธอคงโดนโคลนแถวนี้แหละ
โอ้โห
โอ
โอ้ยพี่ยักษ์จัดการเลยเย
้ เย่เย่เย้่
เย้ในที่สุดข้าก็จัดการมันหมดแล้วบันนี้ก็ใช่เก้า ว้า
ว้ายพี่ยักษ์นี่ชายเก้าเองไม่ใช่ซอมบี้
อ่าขอโทษขอโทษข้าคิดว่าซอมบี้มาอยู่ข้างหลังชายเกิลฟื้นมาเร็วชุบชีวิตชายเกิล นี่เป็นไงบ้างชายเกิล
โอ้พี่ยักษ์ชุบชีวิตให้ด้วยอ่ะฟื้นแล้ว
โอ้ยเจ๋งมากเลยพี่ยักษ์ว่าแต่ แล้วเจ้าเยติอยู่ไหนน่ะเจ้าเยติมันอยู่ในปราสาทข้างหน้านั่นไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดการมันโอ้ยโอเคพี่ยักษ์งั้นฝากพี่ยักษ์นำทางด้วยไว้ใจข้าได้เลยไปกัน ดีไงมันอยู่ในปราสาทนี้แหละตามข้ามา
พี่ยักษ์เข้าไปแล้ว
ทางนี้ทางนี้ ดีไงมันอยู่ในห้องนี้มาเร็วมาที่ชายเกิลโอ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยนี่มันเยตินี่นะใช่ผู้พวกเจ้ามาทำอะไรในปราสาทของข้าปราสาทของเจ้าได้ไงก็เจ้าแย่งปราสาทข้าไปเจ้าแน่ใจแล้วว่าข้าแย่งปราสาทเจ้าไป เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเรามาตามเจ้าหมีเราไม่ได้มาแยกปราสาทนะชัดใจเย็นๆก่อนทั้งสองฝั่ง
ใช่ใช่ใช่ จับเจ้าหมีไปนี่ใช่เปล่า
โอ้เจ้าหมีเหรอใช่เจ้าหมีอยู่ในปราสาทนี่แหละเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ลุงยักษ์มันจับเจ้าหมีไปจริงด้วย
ลุงยักษ์ต้องช่วยแล้วนะ
เฮ้ยมันจับเจ้าหมีข้าไม่สนใจหรอกปราสาทนี้ก็เป็นของข้าว้า
เฮ้
นี่แน่
ยบันนี่ระวังโดนลูกหลง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันสู้กันแล้วชายเกิลโอ้โห
โอ้ โอ้ย
นี่สองคนว่าแต่เจ้าหมีอยู่ไหนอะเจ้าหมีอะ
เออเจ้าหมีอยู่ไหนเยติเยติต้องรู้ดิ
เจ้าหมี โอ้โห อุ้ยเขาไม่สนใจหรอกนี่เจ้ายักษ์เจ้าบังอาจมา มาหยามข้าเหรอไอ้ข้าก็ไม่ยอมหรอกย่าย่า
โอ้ย
ย่าโอ้ยชายเกิลทำไงดีอะแล้วเจ้าหมีอยู่ไหนเราจะไปรู้ไหมเนี่ย
นั่นสิแล้วถ้าพี่ยักษ์ฆ่าเจ้าเยติตายเราจะรู้ได้ไงว่าเจ้าหมีอยู่ห้องไหนเนี่ย
นั่นนะดิโอ้ยให้ตายเถอะ
อุ้ย
อ้าวพี่ยักษ์ตายซะแล้วโอ
อ้าว เฮ้ย้พี่ยักษ์ไม่ได้ครอบครองปราสาทแล้วเราทำไงกันดีอะ
ย โอ้ ยข้าแพ้แล้วอย่างนี้ข้าต้องขอติดตามท่านเยติไปตลอดกาลต่อไปเจ้าก็อย่ามาบังอาจหยามข้าอีกโอเคเปล่าโอ้ยว่าแต่นี่พี่เยติเจ้าหมีอะ
เจ้าหมีอยู่ไหน
โอ้เจ้าหมีอยู่ในปราสาทนี่แหละ เฮ้ยแกจับเจ้าหมีไปใช่ไหมโอ้เปล่าเจ้าหมีอยู่อย่างสุขสบายอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยบันนี่ฉันว่าเจ้าเยติมันต้องหลอกเราแน่ๆเลยอะ
ข้าไม่ได้หลอกไม่เชื่อเจ้าไปดูสิเนี่ยห้องขวามือเนี่ยอ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปดูดีกว่าชายก็ไปเฮ้ยชายก็ต้องเป็นห้องนี้แน่เลย
ใช่ใช่
อาชาบจับจับอาชาบจับจับ
เฮ้ยเสียงเจ้าหมี
โอ้ยเจ้าหมีกลับบ้านกันเร็วกลับบ้านกัน
เฮ้ย
ไอ้กลับบ้านอะไรเอ้า
อ้าว
อ้าว
ก็เจ้าไม่ได้ถูกจับมาอยู่ในเกมเหรอ
ข้าไม่ได้ถูกจับดูดิข้าสุขสบายมากเลยอยู่ในนี้
โอ้โห้ชายเกิลเรามาช่วยฟรีเลยเนี่ย
โอ ย
ใช่พวกแกมาทำไมเนี่ย
โอ้โหก็มาช่วยเจ้าไงเจ้าหมี
เอ้า
ไปเลยกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมายุ่งข้า นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ย โอ้ยเจ้าหมี
โอ้ยเจ้าหมีโอ้โหชายเกิล
อุ้ย
เราอุตส่าห์ตามมาช่วยเจ้าหมีที่แท้มันก็หนีมาอยู่นี่เพื่อความสบายใจของมันโอ
ใช่ โอ้ย้โอ้ย
ยให้ตายเถอะมาช่วยเฟล
ไม่น่าเล
กลับบ้านไปเลยไปพวกแก
ย